ถ้าได้เกิดในวันอังคารนะฮะไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับตั้งแต่วันที่สามนะครับถึงวันที่เก้านะครับเดือนตุลาครับมีเหตุอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราบ้างครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของการงานครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับงานต้องเรียกว่าฝ่าฟันเยอะเป็นพิเศษนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะต้องฝ่าฟันกับรบกับผู้ใหญ่หัวหน้านะครับหรือผู้บังคับบัญชาครับรบกับเพื่อนร่วมงานนะครับคือมันจะเหนื่อยๆนิดนึงนะครับในการที่จะต้องปะทะคารมปะทะอารมณ์นะครับบางทีมันเป็นเรื่องของความคิดหรือว่าเรื่องของทัศนคตินะครับหรือว่าในเรื่องของมุมมองของการงานนะครับที่มันไม่ค่อยตรงกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะมีความแย้งๆกันบ้างนะครับฉะนั้นก็ให้รู้นิดนึงว่าช่วงนี้อาจจะต้องมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะอ่าโอเคครับต่อมาครับถ้าเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆบางทีจะเป็นเรื่องของการได้โปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือว่าจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆกันนะครับหรือว่ามีอะไรที่มีการ เรียกว่าเริ่มต้นบางสิ่งนะฮะแต่ว่าทำได้ดีครับทำได้ดีมากครับคนเกิดวันอังคารในเรื่องของการงานนะครับแต่ว่ามันต้องระมัดระวังอารมณ์นะครับแล้วต้องกดอารมณ์เป็นพิเศษหน่อยเพราะว่ามีใครบางคนที่ทำให้เราแบบหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจเนาะโอเคเรื่องของการเงินบ้างครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับดาวการเงินนะฮะเป็นช่วงของเงินหมุนนะฮะหมุนเงินได้ทันข้อดีคือหมุนได้ทันนะถ้าใครที่กลัววิตกกังวลครับเรื่องของเงินทองครับก็ให้ความมั่นใจได้ว่ามันยังพอมีนะครับหมุนแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามานะครับมันก็ทำให้เราอกชื่นอกชื่นใจได้นะครับประการต่อมาครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษนะครับง่ายก็โอเคนะครับแล้วก็ใครค้าขายสัปดาห์นี้มันจะฝืดๆนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้ กำลังเพิ่มหน่อยนะครับในเรื่องของการจัดโปรโมชั่นหรือว่าการทำการตลาดหรือว่าอะไรที่มันมากกว่าปกตินะครับถึงจะได้ตัวเลขที่ชื่นใจไม่งั้นมันจะดูหนืดๆนะฮะโอเคต่อมาครับ เรื่องของ ความรักครับคนที่โสดนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มันเหมือนเบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะมันจะคุยอะไรกับใครใหม่ๆมันก็รู้สึกว่ามันยังดูเหนื่อยๆเพลียๆฮะบางทีมันอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมนะครับฉะนั้นช่วงนี้คนที่โสดนะครับใครเข้ามามันก็จะได้คุยปกติครับเพียงแต่ว่าแรง แรงที่บันดาลใจที่จะคุยหรือว่าจะมีใครสักคนหนึ่งแบบมีกลับมาใกล้ชิดอะไรกันนะฮะหรือว่าจะอยู่ร่วมกันมันน้อยไปหน่อยครับฉะนั้นช่วงนี้ก็คุยทั่วๆไปแล้วกันนะครับมันเหมือนกับพลังงานที่จะมีคู่มันมันไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่เนาะโอเคต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่มันมีโอกาสที่ต้องช่วยเหลือกันและกันหรือว่าจะต้องทำอะไรด้วยกันนะฮะมันเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจบางเรื่องด้วยกันนะครับหรือว่า จะมีปะทะคารมเล็กๆน้อยๆอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่า ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ต้องรู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติครับแต่ให้รู้ว่าโอเคสัปดาห์นี้ดูตึงๆนะฮะมีความเครียดๆบางบ้างบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้งานเขาก็ยุ่งงานแล้วก็ยุ่งมันก็เลยมีความตึงๆกันบ้างแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะครับมันเป็นเรื่องปกติ โอเคต่อมานะครับในเรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศครับต้องเตือนนิดนึงครับในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เยอะเป็นพิเศษครับรวมถึงช่วงนี้จะปะทะคารมหรือว่ามีอารมณ์หงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานนะครับหงุดหงิดกับญาติพี่น้องหรือว่าคนใกล้ชิดบางคนทำให้เราแบบรำคาญใจเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คุยแล้วก็เคลียร์กันได้นะฮะประการต่อมาครับในช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในระยะนี้คือหนึ่งนะครับท้องผูกท้องเสียข้อสองความดันอ่าใครเป็นความดันต้องระมัดระวังครับ ข้อสามนะฮะเรื่องของเส้นผมครับมีดวง ผมหลุดผมร่วงครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมนะครับคันตามเนื้อตัวครับส่วนท่านนี้ในวัยสวระวังลมพิษเจ็บคอมีเสมหะนะครับแล้วก็ ปวดฟันเสียวฟันนะครับปัญหาเรื่องช่องปากแล้วก็ระบบทางเดินหายใจนะครับหรือภูมิแพ้จะมีปัญหานะครับโอเคครับต่อมานะครับเรื่องของมีโอกาสนะครับเลขมงคลบางคนเขาบอกว่าชอบเลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับเลขหนึ่งแปดสี่หกครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเก้า แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของท่านที่ จะบอกว่า สีที่ถูกโฉลกครับบางคนเอาไปใช้นะครับให้เกิดประโยชน์ส่วนตัวในสัปดาห์นี้นะครับโดยรวมมีสีดังนี้ครับมีสีเหลืองนะครับต่อมาครับคือสีน้ำตาลครับต่อมาคือสีขาวครับแล้วก็สุดท้ายฮะคือสีชมพูครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีม่วงครับวันที่ดีครับมีดังนี้มีวันพุธนะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับส่วนวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของการทำบุญมีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนชรานะครับคนสูงสูงวัยเนาะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับบุพการีครับดีมากๆเลยทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตสัตว์นะครับถ้ามีโอกาสต้องทำเนาะต่อมาเรื่องของการทำบุญถ้าใครที่ไปวัดนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับ เรียกว่าจำเป็นที่สุดนะฮะรวมไปถึงครับเรื่องของถ้าใครที่ มีโอกาสนะครับใครมาบอกบุญในช่วงนี้ทำมากทำน้อยทำนะครับโอเคครับต่อมาเรื่องของการเรียนครับมีโอกาสถ้าใครที่ ต้องสอนต้องสอบหรือว่าต้องทำอะไรก็ตามในช่วงนี้หรือแข่งขันนะครับช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่มันจะติดติดขัดขัดนะครับเนี่ยสัปดาห์นี้เนาะมันจะติดติดขัดขัดมันจะมึนๆงงๆอยู่บ้างครับก็บอกว่าให้ช่วงนี้อาจจะต้องรัดกุมรอบคอบนะครับมันจะหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆได้ง่ายครับมันก็ต้อง รัดกุมรอบคอบแล้วก็อาจจะต้องกลับมาทวนนะครับอีกรอบนึงครับถ้าใครทำสอบอะไรพวกนี้นะครับฉันต้อง รัดกุมรอบคอบเป็นพิเศษนะครับกว่าปกติเลยเนาะแล้วก็อาจจะต้องอ่านมากกว่าปกตินะครับโอเคต่อมานะครับแล้วก็เรื่องของท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้จะมีข่าวดีครับเขาจะช่วยเหลือบางเรื่องกับเราได้นะครับหรือว่าเป็นขวัญกำลังใจช่วงนี้เป็นสิ่งนำโชคของเรานะครับอยู่ใกล้ชิดเดี๋ยวพลังงานปืดมานะครับเต็มที่เลยครับแล้วก็สุดท้ายครับในช่วงนี้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับสัปดาห์นี้ยังไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แล้วก็อย่าเพิ่งไปลงอะไรเยอะนะครับโอเคผมว่าสัปดาห์นี้ เหนื่อยนะครับนิดนึงเนาะแต่ก็มีอะไรที่ดีๆหรือแก้ปัญหาที่มันติดติดขัดๆได้ตามมาครับไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับสู้ๆครับสวัสดีครับ